คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพูดคุยหลังหวยออกนะคะ ไม่ทราบว่า FC ท่านไหนโชคดีบ้างคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับตัวแอดเองก็ไม่โชคดีนะคะ ถูกกินเรียบเลยค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็เลือกซื้อตัวที่ไม่โชคดีนะคะ เพราะว่าคลิปที่แอดนำเสนอก็มีเข้าอยู่หลายคลิปหลายเซียนนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาเช็คดูนะคะ ว่าที่ไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับละอองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะว่าที่ไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าของใครเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเลขฝันป้าหยัดนะคะ เลขฝันของป้าหยัดก็ฝันได้แม่นมากนะคะ เข้าตรงๆเลขท้าย3ตัวนะคะ ท้าย3ตัวออก529นะคะ ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็2ตัวล่างก็ออก92นะคะ2ตัวบนก็ออก59นะคะ ก็ตรงๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมเลขฝันป้าหยัดแม่นมากนะคะ ถ้า FC ท่านใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตามความฝันของป้าหยัดก็คงจะโชคดีกันเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อตามความฝันป้าหยัดนะคะ เพราะว่าแอดก็จะไปเน้นความฝันของแอดเองนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยถูกกินเรียบนะคะ ท่านผู้ชมก็น่าเสียดายนะคะ ฝันของแอดนะคะ แอดก็ไม่ได้กลับหัวนะคะ เพราะว่าแอดก็ตี650นะคะ แต่ว่าถ้ากลับหัวก็คง6กับ9ตัวเดียวกันก็คงจะเข้า9559เหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่โชคดีสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชม สำหรับฝันป้าหยัดถ้า FC ท่านไหนโชคดีอยากจะมีน้ำใจแบ่งปันป้าหยัดก็สามารถทักไลน์มาหาแอดได้นะคะ ป้าหยัดจะได้มีกำลังใจในการหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวงวดนี้แอดก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของ หลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ท่านผู้ชม หลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามก็เข้าเต็มๆนะคะ9559นะคะ เข้าคลิปที่2นะคะ คลิปแรกก็ไม่เข้าค่ะ ท่านผู้ชมเข้าคลิปที่2นะคะ 9559 นะคะ ก็แม่นมากนะคะสำหรับความฝันของหลวงพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ถ้าใครได้เสี่ยงซื้อตามก็คงจะโชคดีกันนะคะ หรือว่า FC ที่โชคดีแล้วอยากจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะคะ ก็สามารถโทรหาแอดได้นะคะ ท่านผู้ชม ไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็ของพี่ชมนะคะ ของพี่ชมคนสังขะก็เข้าตัวเน้นเหมือนกันนะคะ เข้า29เน้นให้29เลข2ตัวล่างก็ออก92นะคะ ท่านผู้ชมสูตรนี้ก็แม่นมากนะคะ ก็เข้ามาแล้ว 3-4 งวดติดนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้แอดก็จะไปเน้น06มากกว่านะคะ เพราะว่างวดก่อนพี่ชมให้เน้น3รอง6นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้า36เต็มๆนะคะ แอดก็จะไป เน้นเลขวิ่งนะคะ วิ่ง0กับ6นะคะ ก็เลยไม่โชคดีนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้เดี๋ยวก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสูตรของพี่ชมก็แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชม เข้าตัวเน้นพอดีนะคะ แล้วก็แนวทางพี่สุเมธนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ล่างก็เข้า92เต็มๆนะคะ บนเข้า95บนออก59นะคะ แต่ว่าให้95นะคะ ก็ถือว่าเข้าบนเข้าล่างนะคะ แม่นมากนะคะ แล้วก็วิ่งนะคะ วิ่งบนก็เข้า5นะคะ ท่านผู้ชมเข้าวิ่งก็เข้านะคะ ล่างก็เข้าบนก็เข้านะคะสำหรับแนวทางจากพี่สุเมธนะคะ ใครได้ซื้อตามสูตรนี้ก็คงจะโชคดีกันตามๆกันไปนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อนะคะแอดก็เลือกซื้อ เฉพาะ82นะคะ ท่านผู้ชมซื้อ82นะคะ92 95ไม่ได้ซื้อนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะ ใครโชคดีแล้วอยากจะมีน้ำใจแบ่งปันคุณพี่เจ้าของสูตรก็ไม่ว่ากันนะคะ ท่านผู้ชม ก็สามารถโทรหาแอดได้นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะติดต่อหาคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ เพราะว่าคุณพี่จะได้มีกำลังใจนะคะ ท่านผู้ชมถ้าแอดโชคดีแอดก็จะมีน้ำใจแบ่งปันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแอดไม่โชคดีนะคะแอดก็ถูกกินเรียบค่ะ ท่านผู้ชมก็เลยยังไม่มีน้ำใจให้คุณพี่นะคะ แล้วก็ เลขสูตรพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เข้าเลข ตัวเลขเด่นนะคะ ท่านผู้ชมเลขเด่นก็ให้ มี7มี9มี2มี8มี1มี4นะคะ ก็เข้า92เต็มๆนะคะ เข้า92เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างก็จะให้9ให้7ให้2นะคะ ก็เข้า92นะคะ แต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชม ตัวจับคู่ก็หลุดนะคะ ตัวจับคู่หลุดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า เลข3ตัวเฉียดเม็ดเดียวนะคะให้149นะคะ3ตัวออก159นะคะท่านผู้ชมก็เฉียดชิวมากๆนะคะสำหรับสูตรพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเลขดับก็เอาอยู่นะคะดับบนก็เอาอยู่ดับล่างก็เอาอยู่นะคะท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะ เดี๋ยวงวดนี้จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรพม่านะคะสูตรพม่าก็หลุดนะคะงวดนี้นะคะเข้าเฉพาะเลขวิ่งนะคะวิ่งล่างเข้า9ตัวเดียวนะคะ วิ่งบนก็หลุดในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ และก็ ของหลวง ปู่ทองคำนะคะปู่ทองคำเข้าเลขท้าย3ตัวหน้านะคะ3ตัวหน้าออก731นะคะท่านผู้ชมเข้าเลขท้ายนะคะ ตัวจับคู่2ตัวก็หลุดนะคะท่านผู้ชม2ตัวหลุดนะคะ เลขท้ายเข้านะคะ ถ้าใครโชคดีไปกับปู่ทองคำก็สามารถร่วมทำบุญกับปู่ได้นะคะเพราะว่าวันที่26มกราคม2565นะคะ ที่วัดของปู่ก็จะมีผ้าป่า เข้าวัดนะคะท่านผู้ชมถ้า FC โชคดีอยากจะร่วมทำบุญผ้าป่ากับปู่ก็สามารถโทรหาปู่ได้นะคะ 065-103-1739 นะคะ ก็ตามเบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมถ้าอยากจะร่วมบุญนะคะ และก็หวยซองพี่อนุวัฒน์ในวันสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเฉียดไปเม็ดเดียวนะคะให้82นะคะ2ตัวล่างก็ออก92นะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าใกล้เคียงเฉียดชิวเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ และก็ของลุงอัดในงวดนี้ก็หลุดนะคะ ลุงอัดหลุดนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเลขฝันของแอดนะคะท่านผู้ชมก็น่าเสียดายนะคะไม่ได้กลับหัวนะคะแอดก็จัดหนักเหมือนกันนะคะสำหรับฝันเจ้าของเองนะคะ ถ้ากลับหัวก็คงจะเข้า9559นะคะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะงวดนี้เอาใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเนาะ แล้วก็ของปู่ขอนแก่นนะคะคลิป2ก็หลุดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า คลิปที่3ของปู่นะคะก็เฉียดเม็ดเดียวนะคะจะได้3ตัวโต๊ดนะคะก็ปู่ฝันได้แม่นมากนะคะท่านผู้ชม ปู่ฝันได้แม่นมากนะคะเฉียดเม็ดเดียวนะคะให้815นะคะ ตัวเลข3ตัวบนก็ออก159นะคะเฉียดไปเม็ดเดียวจริงๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ปู่บอกว่า ก็มี FC บางท่านนะคะ ที่ตีความฝันของปู่ถูกนะคะ แล้วก็ถูก 3 ตัวนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่า ปู่ก็ตีให้ผิดเม็ดเดียวนะคะ ก็ฝันปู่ก็แม่นจริงๆนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ตีไม่ถูกกันเองนะคะ แอดก็ตีไม่ถูก ปู่ก็ตีไม่ถูกนะคะ ก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะ จะได้ 3 ตัวโต๊ดนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ หวยซอง 50,000 พี่ต่ายก็หลุดนะคะ ให้ 97 นะคะ สองตัวล่างก็ออก 92 นะคะ ท่านผู้ชมก็หลุดไปนะคะ แล้วก็แนวทางจากคนไร้นามนะคะ ก็หลุดนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้หลุดนะคะ แล้วก็สูตรพม่านะคะ คลิป 2 ก็หลุดนะคะ อันนี้ปู่ขอนแก่นคลิปแรกก็หลุดนะคะ เด็กบอกหวยก็หลุดนะคะ เซียนบ้านนอกก็หลุดนะคะ ท่านผู้ชม เฉียดเม็ดเดียวนะคะ ให้ 94 ออก 93 โอ้ ออก 92 นะคะ ท่านผู้ชม เฉียดเม็ดเดียวนะคะ อันนี้สาวลับแลงวดนี้ก็หลุดนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็หลุดนะคะ อันนี้ของปู่ร่ม ของหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ หลวงพ่อร่มโพธิ์ก็ ไม่ได้กลับหัวนะคะ ท่านผู้ชม ก็เฉียดฉิวเหมือนกันนะคะ 59 นะคะ โอ้ 56 นะคะ ให้ 56 นะคะ ลืมกลับหัวนะคะ ถ้ากลับหัว 6 กับ 9 ตัวเดียวกันก็คงจะโชคดีกันนะคะ ท่านผู้ชม ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ งวดนี้แอดก็จะตามต่อให้เหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชม เรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดทุกที่ทุกสำนักนะคะ ท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะคะ ก็จะตามต่อนะคะ งวดนี้ หลุดแล้วงวดหน้าอาจจะเข้าปังๆอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ